จุดขายของ TOYOX โอ้โหมีเป็นร้อยข้อ ข้อแรกเลยนะครับ สายยาง TOYOX เป็นสายยางที่ผลิตจากวัสดุที่ดีเทคโนโลยีที่ทันสมัยมีเซ็นเซอร์ตรวจจับทุกจุด สายกลมตลอดทั้งเส้นนะ สายบางยี่ห้อไม่กลมเหมือน TOYOX นะครับผม อย่างที่ 2 ควบคุมการผลิตตั้งแต่เม็ดสูตรของเราโดยเฉพาะ อย่างที่ 3 คือไม่มีกลิ่น สายดีไม่ดีเนี่ยวัดกันที่กลิ่น ถ้ากลิ่นแรงไม่ดี กลิ่นที่เราสูดเข้าไปเนี่ยมันคือสารเคมีที่ผสมในสายยาง ถ้ากลิ่นแรงให้เราคิดว่าเลยเฮ้ยสายตัวนี้ไม่โอเคละเราดมก็เข้าสู่ร่างกายเรากินก็เข้าสู่ร่างกาย ซึ่งมันไม่ดีแน่นอนนะครับสายของเราข้อดีคือไม่มีกลิ่น แต่ไม่ได้หมายความว่าจะไปลำเลียงอาหารได้นะ ตัวนี้ใช้งานทั่วไปไม่ใช่งานอาหารนะครับสายอาหารผมยังมีอีกแต่ขอแนะนำตัวนี้ก่อนแล้วกันนะครับผมต่อไปคือสายยางนิ่มไม่แข็งเพราะใช้วัสดุที่ดีเยี่ยม ผิวสัมผัสของสายยางไม่เหนียวเนอะหนะลื่นมากครับผมโอ้โหอันนี้ไม่ค่อยคุ้นนะครับมันเล็กไป ที่สำคัญคือสินค้าของ TOYOX ไม่เคยขาดสต็อกครับไม่เกิน 3 วันแน่นอนนะครับถ้าสั่งของผมไม่เกิน 3 วันถึงมือของทุกท่านแน่นอนนะครับผมพูดถึงกรณีกรุงเทพและปริมณฑลนะครับต่างจังหวัดอาจจะต้องรอนานนิดนึงนะฮะหรือส่งไปที่คลัง DC ของไทยวัสดุไม่ขาดแน่นอน แต่อยู่ที่คลัง DC และจะกระจายไปตามสาขาระยะเวลานานขนาดไหน สำคัญมากเลยสายยาง TOYOX เป็นสายยางยี่ห้อเดียวในเมืองไทยที่มีการทำตลาดทั้งออนไลน์และออฟไลน์และมีโฆษณาทางทีวีด้วย
สายยางต้อง TOYOX
สายยางต้อง TOYOX
สายยางต้อง TOYOX
จุดเด่นอีกอย่างหนึ่งนะครับสายยางของเราเนี่ยเราไม่ต้องเอาตลับเมตรมาตัดให้เสียเวลาครับมันมี measuring mark ทุกๆเมตรเพราะฉะนั้นจะตัดสาย1เมตรเราดู mark ตรงนี้2เมตรเราก็นับไป2 mark เราก็ตัดนะครับ10เมตรเราก็มาดูตัวเลขดีกว่าเราจะไม่นับ10เมตรตัวเลขที่สำคัญมันมีคำว่าโซกับสต็อกนะครับอย่างตัวนี้เนี่ยตรงสต็อกมันเขียนว่า041ตรงโซมันเขียนว่า009นั่นหมายความว่าโซเนี่ยมันขายไปแล้ว9เมตรนะครับเหลืออยู่ในสต็อกอีก41เมตร2ตัวเลขนี้บวกกันคือสายโตโยรอน TR 25 1ม้วนมีความยาว50เมตรนะครับถ้าผมตัดเมตรนี้แล้วผมไปตัดเมตรต่อไปมันก็จะเป็นคำว่าโซ010ก็คือขายไป10เมตรแล้วคำว่าสต็อกมันจะเหลือ040เหลืออีก40เมตรเนี่ยครับมันง่ายมากขายไปเพิ่มมากขึ้นสต็อกก็จะน้อยลง นะครับมันจะเป็นตัวเลขอย่างนี้ไปเรื่อยๆจนกระทั่งถึงเมตรสุดท้าย มีความหลากหลายของสายยางเยอะอย่างที่ผมบอกมันไม่ได้มีแค่2รุ่นมันมีอีกเยอะแยะมากมายบางคนบอกเฮ้ยพี่ใช้ท่อ5นิ้วอะโตโยสปริงมีแค่4นิ้วอะหาพี่ได้ไหมพี่โทรมาครับจัดให้ สินค้าดีมีประกันใช้ของเราหมดห่วงเราไม่ทอดทิ้งลูกค้าผมทำงาน TOYOX เทรดดิ้งไทยแลนด์มา15 ปีเราไม่เคยทอดทิ้งลูกค้าเรามีบริการหลังการขายมีบริการให้คำปรึกษาเรามีผู้เชี่ยวชาญคอยตอบปัญหาของสายยางนอกจากสายยางแล้วเราก็ยังมีบริการด้านอื่นๆอีกนะครับเช่นบริการตรวจสุขภาพสายยางบริการตรวจวัดลมรั่วบริการตัดตัวอย่างให้ลูกค้าทดลองใช้ฟรีด้วยนะครับผมมีปัญหาปรึกษาเราอยากทดลองใช้สายยางปรึกษาเราขายไม่เป็นปรึกษาเรา สายยางต้อง TOYOX ครับขอบคุณครับ